สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เป็นแบบแรนดอมนะคะ ออไซเหมือนเดิมนะคะ ทุกราศีนะคะ 12 ราศีสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ เราจะมาดูว่านะคะปาฏิหาริย์ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาถึงคุณนะคะ ผู้ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้เร็วๆนี้นะคะ มีแรงดึงดูดจากคลิปนี้นะคะ ส่งพลังงานนะคะ ปาฏิหาริย์สิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ อ่านจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ เอาละค่ะ ขอให้ได้เจอปาฏิหาริย์ข่าวดีสิ่งที่ดีๆนะกำลังจะเกิดกับพวกคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ มีคนสนับสนุน ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ใครที่จะเข้ามาช่วยนะคะ มอบความรัก มอบความสุขที่จริงจังชัดเจนนะคะ คนที่จะช่วยให้ชีวิตคุณนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีอะไรบ้างเนาะที่จักรวาลอยากจะบอกกับพวกคุณเร็วๆนี้นะคะ ขอให้ได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The High Priestess นะคะ เขาบอกว่าสิ่งดีๆนะคะ เราจะค้นพบเจอนะคะ เหมือนหีบสมบัติในท้องทะเลนะคะ เราจะพบเจอ High Priestess นะคะ เอาละค่ะ King of Swords โอ้ เข้ามาเร็วมากเลยนะคะ มีคนนำมามอบให้แน่นอน ว้าว เดี๋ยวขอเปิดไพ่ครบ5ใบก่อนนะคะ ว้าว เห็นไหมคะ สี่เหรียญ เอาละสินะ ว้าวนะ Energy ตรงกันมากเลยนะคะ นี่มาแล้วก็อยู่ตรงนี้ เชื่อมโยง เชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงนะ ว้าว โอ้ King of Cups นะคะ ความรักนะคะ ความรัก คนที่โรแมนติก คนที่สวีท เป็นคนรักของคุณ เป็นความรักที่น่ารัก เป็นคนรักของคุณนั่นเอง ว้าว แปลว่าทำไมคะ เขาคนนี้นะคะ จะมามอบความรักนะคะ อาจจะมีการเดินทางมานะคะ อาจจะเป็นการแบบว่า เข้ามาอย่างรวดเร็วอะนะคะ เข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะคะนำมามอบให้ อาจจะเดินทางมามอบให้ด้วยตัวเอง หรือมีการโอนมานะคะ transfer มาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อนะ ไพ่ใบนะคะที่ 5 นะคะ Six of Cups นะคะ พลังงานความรักความสุขนะคะ ความสุขที่คุณรอคอยนะคะ การเดท การออกเดท การดินเนอร์ที่แสนหวาน แสดงว่าคนคนนี้ทำไมคะ เคยพูดคุยกันแล้ว มีอารมณ์ feeling ของคนที่เป็นเด็ก มีอารมณ์ความเป็นเด็ก คนที่โรแมนติกนะคะ หรือมีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ จะมามอบความรักความสุขนะคะ เขาน่าจะได้เดินทางมาพบคุณนะคะ พาไปเดท พาไปดินเนอร์นะคะ อาจจะมีการไปดำน้ำไปเที่ยวทะเล หรือไปดำน้ำดูปะการังอะไรก็ได้นะคะ ไม่แน่นะ อาจจะแบบว่าทำเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ เพราะว่า King of Cup นะคะ เป็นคนที่โรแมนติกอ่ะ นะคะ อาจจะแบบว่าเป็น energy แบบ นะคะ ดำน้ำดูปะการัง มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้ อาจจะเป็นแหวนไปเข้าของอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นะคะ เขาบอกว่าต่อมานะ Six of Pentacles นะคะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างน่าจะเป็นเงินที่เขาต้องจ่ายนะ ใครจะได้รับความรักนะ จ่ายอันนี้ในทำนองที่ว่า <coughs> จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ต้องการนะ ในเรื่อง เขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์ ถ้าจ่ายก็จะหมายถึงนะคะ อาจจะเป็นซื้อแหวนนะคะ ค่าสินสอดอะไรแบบนี้นะคะ อะไรที่เขาจะจ่ายเพื่อดูแลนะ ความรัก ให้มันโรแมนติกนะ นะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เขาพร้อมที่จะจ่ายสำหรับคุณ นะคะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามา ว้าว The Sun นะ ความสำเร็จนะ Success นะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ใครบางคนนะคะ โฟกัสมาที่คุณ นะคะ ใครบางคนโฟกัสมาที่คุณนะคะ คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ ทำอะไรก็มีความสำเร็จ มีชื่อเสียงเงินทอง แสดงว่าตัวคุณนะคะ ตัวคุณเป็นความสุขของเขานะคะ แสดงว่าทำไมคะ ช่วงนี้น่าจะมีคนมา มามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะคะ นะคะ การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นการมั่นหมาย การแต่งงาน การพบเจอคนที่เคมีตรงกันและเข้ากันนะคะ อาจจะมาเข้าอาจจะเดินทางเข้ามาด้วยความรวดเร็ว เพราะว่า Knight of Swords มันเป็น energy พลังงานที่เร็วมากๆนะคะ พลังงานที่เร็วมากๆเลยนะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีน่าจะมีชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานประสบความสำเร็จนะคะ ว้าว เงิน นะคะ Ten of Pentacles นะคะ 10 เหรียญนะ ใครบางคนอาจจะกำลังโชคดีนะคะ ได้เงินนะ เงินในที่นี้แต่ละคนอาจจะมาไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกรางวัลนะคะ หรืออาจจะได้มาจากความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครบางคนที่มีลูกหนี้เก่าๆที่ค้างหนี้ไว้ก็อาจจะได้คืนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นปาฏิหาริย์หรือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันด้วยนะคะ ก็อาจจะสามารถเป็นไปได้เช่นกันนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีอะไรที่ดีๆนะ The Chariot นะคะ มีการเดินทาง เอ๊ะ ใครบางคน มีการเดินทางหรือจะพากันเดินทางไปท่องเที่ยวหรือถ้าเป็นไปได้นะ มันอาจจะเป็นในทำนองที่แบบว่าคุณผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงอยากซื้อรถหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นของฝัน นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ ความรักแฟนคุณหรือคนของคุณสามารถที่จะจ่ายให้คุณได้นะคะ อาจจะได้รางวัลของฝันนะ เป็นรถยนต์อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นะคะ รถยนต์รถใหม่ นะคะ รถใหม่ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณถูกใจ คนรักซื้อรถยนต์ให้อะไรแบบนี้นะคะ เดินทางมาหา เอาละค่ะเรามาดูต่อนะ ปาฏิหาริย์ข่าวดี บางทีเราอาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทำไมคะ นะ ได้รถอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่นะคะ บุญวาสนาหรือพื้นดวงของแต่ละคนที่จะได้อะไรนะ Ace of Pentacles หมอว่าน่าจะมีคนที่ได้รางวัลนะ เอ๊ะ รางวัลอะไรนะ นะคะ บางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะ เพราะมันเป็นเหมือนเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่นะคะ Ace of Pentacles นี่หมายถึงลอตเตอรี่ได้นะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือเงินก้อนใหญ่ที่เราจะได้จากความเสน่หาจากความรักจากคนของเรานะคะ คนของคุณนะถ้าเสน่หาคุณนะคะก็เขาก็อาจจะให้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือใครบางคนอาจจะทำไมคะพบเจอเพื่อนเก่าแฟนเก่า นะคะก็เป็นไปได้เช่นกันคนที่เรารอคอยทำไมคะแฟนคนที่อายุน้อยคนที่เป็นทหารตำรวจวิศวกรคนที่หน้าตาดีมีความโดดเด่นที่ได้ห่างหายกันไปนานที่ยังอยู่ในจิตใต้สำนึกของกันและกันวันดีคืนดีเขาอาจจะทำไมคะ ติดต่อสื่อสารมาและได้มีการมาหากันก็อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ข่าวดีก็ได้นะคะเช่นคุณรอคนคนนี้อยู่และคนคนนี้ก็ได้ติดต่อมาแล้วก็มาหาคุณมีการไปทานข้าวดูหนังฟังเพลงมันก็เป็นฟีลลิ่งที่ The Sun เนี่ยค่ะเป็นความสุข เป็นความสุขที่เข้ามาอย่างกระทันหันเลย fulfill อะนะคะ energy เหมือนกัน ประมาณว่าเรารอความรักของคนคนนี้ที่หายไปนานแล้วกลับมาเนี่ยก็เหมือนประมาณเหมือนเรารู้สึกเหมือนปาฏิหาริย์ข่าวดีของเราเหมือนกันอันนี้คือเฉพาะแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนนะ เรามาดูต่อเพราะอันนี้เป็นทำไมคะ All sign random นะคะAce of Pentacles มีพลังงานน่าจะเป็นในทำนองของ ชื่อเสียงเงินความสำเร็จแล้วก็ความรักนะคะความรักคนอายุน้อยคนที่ในอดีตก็ได้เช่นกันด้วยมีแนวโน้มที่ทำไมคะจะเดินทางมาหา คนที่เราคิดว่า เอ้ยเขา เรียกว่าอะไรไงอ่ะเขาบอกว่าคนคนนี้คือสงสัยเขาคงจะ ไม่จริงจังกับเราคงจะแบบว่าคุยกับเราเล่นๆหรืออะไรแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราเอ้ยไม่คาดคิดอะไรแบบนี้ปาฏิหาริย์ไม่คาดคิดก็คือเหมือนแบบ การเดินทางนะหกดาบนะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับในรูปแบบของ การเดินทางบริษัทก็ได้ ประกาศอะไรข่าวดีไหมใครทำงานในรูปแบบบริษัทนะคะ ว้าวเขาเล็งเห็นเล็งเห็นอะไรคะ ความเก่งความชาญฉลาดของคุณอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีการปรับโยกย้ายเลื่อนขั้นตำแหน่งนะคะหรือ ถ้ามีการจัดทริปที่เป็นแบบบริษัทจัดหาผู้ที่โชคดีได้ไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะสไตล์นี้ทำนองนี้หรือเงินรางวัลคุณที่มาชมคลิปนี้ก็บางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่ได้เช่นกันนะคะมันมาจากความรักคนรักได้มาจากโชคดีได้ชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จจากตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะมีการเดินทางไกลนะคะใครบางคนก็อาจจะโชคดีบริษัทจัดทริปคุณได้หนึ่งในนั้นที่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยฟรีนะคะเที่ยวทะเลดำน้ำดูปะการังอะไรก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นความโชคดี มันมาเกี่ยวในทำนองว่าความโชคดีจากความสามารถด้วย แล้วก็จากความรักความเสน่หาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็คือค้างเงินเก่าของใครบางคนไว้ ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้มีการมาเจรจาอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ มาเคลียร์ใจ มาเคลียร์ใจก็ได้นะคะ บางคนแฟนเก่านานมากที่ไม่ได้ติดต่อมา ก็อาจจะได้ติดต่อมาขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ไม่รู้ว่าพวกคุณจะได้เจอข่าวดีจากสถานการณ์อะไรสิ่งไหนนะคะ เรามาดูต่อว่า ใครจะได้แต่งงานแน่ๆ มาอยู่ตรงนี้ คนที่รู้สึกเหมือนว่าไม่มั่นใจ คนคนนี้ มีพลังงานเหมือนว่า ในความสัมพันธ์คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่า เขาอาจจะไม่ได้มาจริง เขาอาจจะไม่ได้ลงทุนที่จะแบบขอฉันแต่งงาน เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย จะไม่ได้ลงทุนที่จะรับผิดชอบฉันไปตลอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนแบบประหยัดขี้เหนียว แล้วก็ไม่ลงทุนในเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า มีใครบางคนกำลังคิดอย่างนี้นะคะ High Priestess ความรักที่มันเป็นรู้สึกเหมือนแบบว่าฉันไม่แน่ใจ ฉันไม่มั่นใจว่า มันเป็นสิ่งที่โชคดีที่ฉันจะได้หรือเปล่านะคะ น่าจะ คนคนนี้น่าจะนะนำความรักมามอบให้คุณ เขาอยากจะแชร์พื้นที่ <coughs> เขาอยากจะแชร์พื้นที่ในโลกส่วนตัวของเขากับคุณเนาะ นะคะ เพราะว่าเขานำความรักนำเงินนะคะ พุ่งตรงมาที่คุณนะคะ มีการเดท Empress ขึ้นมานะคะ ใครบางคนจะเป็นตัวจริงแล้วล่ะค่ะงานนี้เนาะ มีคนมามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะคะ ตัดสินใจเลือกคุณ โฟกัสมาที่คุณอาจจะมั่นหมาย หรืออาจจะแต่งงาน หรืออาจจะ เดินทางมาเจอตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะ นะ อันนี้เป็น energy ส่วนใหญ่น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นออนไลน์นะ The Lover อ่ะ 10 เหรียญ แล้วก็ 4 เหรียญ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบออนไลน์ที่คนบางคนที่คนที่ชมคลิปนี้ค่อนข้างไม่แน่ใจว่าเขารักฉันจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือปาฏิหาริย์ข่าวดีนะ นะ น่าจะได้แต่งงานแหละนะคะ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็คือเขารู้สึก ถ้าพบเจอเขารู้สึกพออกพอใจคุณเป็นอย่างมากนะ พึงพอใจ พอใจในการเดท ในการพบเจอนะคะ ถูกใจ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก วู้ ฟูลฟิล อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มีพลังงานของคนเก่าอายุน้อยกว่าเพื่อนเก่าคนเก่านะคะ แล้วก็ที่เคยเลิกกันไปอาจจะได้ติดต่อกลับมาแบบกระทันหันก็ได้นะคะ นะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดี ถ้าเป็นข่าวดีก็คือในลักษณะที่แบบว่า เอ้ย เพื่อนเก่าคนเก่าหรืออะไรที่เคยทำไมคะ ที่เคยยืมเงินเราไปหรือที่เคยไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะทำไมคะ อาจจะยังอยากขอโอกาสมาพบเจอมาติดต่อสื่อสารในอดีตมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องมีการต้องแยกจากกันไปด้วยเรียนจบนะคะ แยกย้ายจากการทำงานหรือไปรับราชการในตำแหน่งงานของเขาที่ไม่สามารถติดต่อมาห่างหายเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันที่มีความรู้สึกดีต่อกันที่มันหายกันไป อาจจะได้ติดต่อกลับมาแบบกระทันหันนะคะ อาจจะมีการ นัดมาทานข้าวหรือมาหากันอะไรแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ แบบไม่คาดคิดนะคุณไม่คาดคิดนะ มีความสุข fulfill นะคะ เพราะว่าทำไมคะ 9ถ้วย ใครบางคนนะคะ แน่นอนเลยจะได้พบเจอเพื่อนจริงๆด้วย เพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า คนเก่า หรือเพื่อนสมัยเรียนนะคะ ก็ทำไมคะ ที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารนานแล้ว อาจจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ พูดคุย ทีนี้ <coughs> บางคนเคยเป็นเพื่อน แต่ตอนนี้อาจจะทำไมคะ ติดต่อสื่อสารมาหรืออะไรมาแบบ เอ้ย ขอจีบ ขอคุย ขอเป็นแฟน อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ คนที่เรารู้จักแล้วล่ะในอดีตนะคะ เป็นคนที่เราบางทีนะ เป็นคนที่เราก็คิดว่าทำไมคะ โปรไฟล์ดี หน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นที่หมายปองของคนอื่น แต่ทำไมคะ เขา กลับเลือกเรา คิดว่าคุยกับเราแล้วมีความสุข เขารู้สึกดีกับเรา รักเรา แล้วก็อยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในอนาคต 8 เหรียญนะคะ 8 ไม้เท้า มีการรียูเนียนจริงๆนะคะ ตอนนี้นะที่ปาฏิหาริย์ข่าวดีคือใครที่ประสบการณ์การทำงานของคุณมาอย่างดีนะคะ น่าจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการได้เดินทางท่องเที่ยวหรือได้รับอะไรพิเศษจากทางบริษัทองค์กรก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ามันขึ้นเนื้องานขึ้นมาเลยนะคะ มีการรียูเนียนจากเพื่อนเก่าก็ได้ มันอาจจะไม่ได้เจาะจงที่จะเป็นแฟนเก่าทุกคนทุกเคสนะคะ เช่นถ้าคุณได้เจอเพื่อนเก่าคนนี้แล้วอย่างเงี้ยโอเค energy ไพ่พลังงานของไพ่เนี้ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะหมดไปนะคะ บางทีก็เราอาจจะเพื่อนเก่าแฟนเก่าทักมาหรือนะเราได้อะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ได้อ่านตามไพ่ไปนะคะ แล้วแต่นะ แล้วแต่คน แล้วแต่คน แล้วแต่เคสนะคะ มีอะไรอีกไหมที่ไพ่อยากจะบอก สิ่งที่อ่านไปนะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีสำหรับพวกคุณที่มี energy ได้มาชมคลิปนี้นะคะ พวกเขาจะได้อะไรจริงๆ ความรู้สึกภายใน เขาบอกว่าความรู้สึกภายในที่บอกคุณ แน่นอนละหนึ่ง ใครบางคนนะคะ รอปาฏิหาริย์ข่าวดีคือการติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารมาพูดคุยนะคะ ของใครบางคน นะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ มาพูดของใครบางคน รอคอยการติดต่อสื่อสารจากคนรักความรักนะคะ Queen of Cup น่าจะบางทีมันอาจจะหมายถึงว่า energy เนี้ย คุณไม่ได้เลย มันจะมีคนคนหนึ่งที่แบบว่ามีคนใหม่จริงๆเลยเนี่ย เข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยเพื่อมอบความรักให้คุณก็ได้เช่นกันนะ คือโฟกัสมาที่คุณนะคะ คนที่เนี่ยค่ะนะคะ King of Cup เพราะของคุณ Queen of Cup นะคะ ความรักที่มันเหมือนใครสักคนหนึ่งที่อยากพูดคุยติดต่อสื่อสารมากับคุณนะคะ มามอบความรักหรือความรู้สึกดีให้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะคะ มีพลังงานใต้สำรับเดี๋ยวหมอขอดู energy นี้นะว่าของใครที่ออกมา น่าจะเป็นราศีพฤษภนะคะ เพราะไพ่ใต้สำรับมันขึ้น The Hierophant นะThe Hierophant นะ คือ คนที่ไม่ได้รอใครหรือถ้าไม่ได้มีคนคุยหรือ น่าจะเป็นมีใครมาติดต่อสื่อสารนะคะ มอบความรักอะไรแบบนี้นะคะ คนที่โสดมาอย่างยาวนานมาก แล้วก็ เดินทางสายจิตวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีคนเข้ามาแบบ อยากพูดคุยมา ขอโอกาสดูแลมาขอโอกาสมอบความรักหรือมาขอความรักจากคุณ อะไรสไตล์เนี้ยนะคะเนาะก็น่าจะเป็นข่าวดีเหมือนกันนะคะเนาะมีการติดต่อสื่อสารมอบความรักสิ่งที่ดีอะไรมาให้นะคะ และบางครั้งมันก็อาจจะเป็นในสไตล์นี้ก็ได้ต่อมา ก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะขอให้ได้รับข่าวดีนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คนที่รอคอยของพวกคุณได้ติดต่อกลับมานะ ใครที่ซื้อลอตเตอรี่1ใบก็ขอให้ถูกแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คลิปนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ